พลอย แกดูดิ ชุดหมีเนี่ยน่ารักมากเลยอะ นี่แก ฉันว่าทรงนี้เนี่ยต้องมาขอสาวแต่งงานแน่เลยอะ
อิจฉาอะไรดี
ตัวเอง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีบ้าน ไม่มีรถ ไม่มีเงินสินสอดทองมั่น แต่เขาก็มี นี่ หัวใจดวงเดียว ดวงน้อยๆให้ตัวเองเลยนะ ไม่แบ่งให้ใครเลยนะ รู้ปะ
บ้าตัวเองอะทำอะไรเนี่ย
ตัวเอง เขาว่ามันคงถึงเวลาแล้วแหละ แต่งงานกับเขาไหม แต่งงานกับเขานะ
ฉันว่าแต่ง
ฉันว่าไม่อ่ะผู้ชายจนซะขนาดนั้น
แต่งค่ะ
น่ารักมากเลย
นี่ แก ฉันว่านะถ้าเป็นน้องสาวฉันเนี่ย ฉันคงจะโกรธมากๆแล้วก็ กระโดดถีบขาคู่แล้วคอยดูนะแล้วก็ตัดออกจากกองมรดกด้วย
ตัวเองครับ เขาขอหอมแก้มหน่อยได้ไหม นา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 ทีเดียวเอง
อายคนอื่นเขาอะตัวเอง
จะอายทำไม นะ ขอหอมแก้มทีเดียว ทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวนะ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 
แค่ทีเดียวนะ
โอเคครับ ทีเดียว แฟนใครนะน่ารักที่สุดเลย
นี่พลอยดูสิ ไม่อายฟ้าอายดินเลยอะถ้าเป็นน้องสาวฉันนะ ฉันจะตบซ้ายตบขวา แล้วฉันเนี่ยก็จะกระทืบด้วยนะแก เอาให้ลืมทางกลับบ้านไปเลยอะ ทำไมเด็กสมัยนี้เนี่ยถึงแก่แดดแบบนี้วะเนี่ย ครอบครัวต้องเป็นคนยังไงกันนะ ไม่อบรมสั่งสอนมาบ้างหรือไงอะแกดูสิ น้องเขายังเป็นขนาดนี้ แล้วครอบครัวรากเหง้าเนี่ยมันจะขนาดไหนกันเนี่ยฮะ
แหวนสวยไหมสวยเนาะ สวยสวย
สวยพอๆกับตัวเองนั่นแหละ
เฮ้ย นั่นมัน เนตรน้องสาวแกนี่
อะไรของแกเนี่ย ใหญ่แน่
พี่พลอย
นี่ เมื่อกี้แกว่าอะไรนะครอบครัวไม่อบรมสั่งสอนเนี่ยเหรอ
ฮัลโหลค่ะอ๋อได้ได้ค่ะแกฉันมีธุระด่วนนะฉันไปก่อนนะบาย
หมอ กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ น้องบ่าย ฉันจะเป็นลม ไหน แนะนำตัวสิชื่ออะไร ประวัติประวัติการศึกษาเงินเดือนเท่าไหร่
สวัสดีครับพี่พลอยผมชื่อฉลามนะครับผม
เลิกกับมันซะ
พี่พลอยคะฉลามเขายังแนะนำตัวไม่เสร็จเลยนะคะให้โอกาสเขาหน่อยสิ
Shut up เมื่อกี้ที่พวกเธอสองคนคุยกันเนี่ยฉันได้ยินหมดแล้วนะ มันมีอะไรดีฮะไหนเอาปากกามาวงซิ นอกจาก ความหล่อเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ ฉลามเขาเนี่ยหล่อ หล่อ หล่อ ถ้าเอาปากกามาวงเนี่ย ต้องวงเป็นรูปแบบนี้นะคะ
แล้วแกจะยอมกัดก้อนเกลือกินกับมันหรือไงฮะ
พี่พลอยคะ จริงๆเนี่ยฉลามเขาไม่ต้องมีอะไรก็ได้นี่คะ บ้านเราเนี่ยรวยจะตายใช่ไหมคะ ถ้าฉลามเขาอยากได้อะไรเนี่ยหนูจะเป็นคนซื้อให้เองค่ะ
ขอบคุณนะครับที่รักที่รักครับเขารู้สึกว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยสบายอ่ะเป็นไรไม่รู้ไม่ปวดหัวก็เป็นไข้แต่โรคประจำใจอ่ะไม่ห่วงใยก็คิดถึง ถึง
โอ้ตายปวดหัว ฉันไม่มีอารมณ์กินแล้ว เช็คบิลค่ะ
ฮัลโหลครับแม่ไอ้อย่างก็อ๋อลืมตากผ้าอ๋อได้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 จ้ะเดี๋ยวน้องไปเก็บมือเด้อเดี๋ยวจะฟังไปเก็บมือได้ได้โอเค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 
โอ เอ็ม จี น้องสาวสุดที่รักจ๋า มันวิ่งห่างจุกหนูไปนู่นแล้ว นี่ผู้ชายแบบนี้นะมันคบไม่ได้หรอกนะมันเป็นแมงดา มันจะทำทรงมาตีสนิทกับเราเท่านั้นแหละมันไม่ได้รักเราจริงหรอกมันจะมาหลอกเอาเงินเรา
หนูรักเขาอะค่ะพี่พลอย
จ้า จะเป็นลมน้องสาว อีน้องนี่นะอูด
พี่พลอยคะ คือทีค่ะภาพพจน์เนาะ <laughs> ใจเย็นนะคะ ไม่ว่าฉลามเขาจะเป็นยังไงเนี่ยหนูก็รักเขาอยู่ดีอะค่ะพี่พลอย
โอเค งั้น ต้องผ่านเกณฑ์ของพี่ก่อนนะ
ค่ะ
ไหนดูหน่อยสิ
เทนเทนเทนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิมานบ้านฝันค่ะ ค่ะ
เนต นี่มันคืออะไรเนี่ยไหนบอกมีคฤหาสน์ใหญ่โตมีสระว่ายน้ำมีวิลล่า แล้วไหนวิวสวยๆ
ก็นี่ไงคะวิลล่าแล้วก็นั่นสระว่ายน้ำค่ะส่วนนู้นวิวภูเขาไงคะ
โอ้โห เนตแล้วไหนอะธุรกิจร้อยล้านพันล้าน มันคืออะไรเนตอธิบายฟังหน่อยสิ
ก็ ธุรกิจวาดฝันไง <laughs>
โอ้
หิวหรือยัง มากินข้าวด้วยกันสิ ฉันเนี่ย ทำน้ำพริกหนุ่มเองกับมือเลยนะ เมื่อก่อนนะฉันเป็นเชฟมิชลินระดับสองดาวเลยนะ มาสิมานั่งเร็วๆอร่อยมากเลยนะ ผักนี่ก็สดมากเลยฉันเพิ่งเก็บมาจากสวนเอง
ไปค่ะไปกินข้าวกันแล้ว
กินสิไม่กินเหรอ
กินอะ กินเข้าไปได้ไงเนี่ย
<coughs> นี่ทานอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะ กลิ่นนี่โชยไปถึงหน้าปากซอยเลยอ่ะ ไหนอะ นี่พลอย ไหนอะค่าเช่าฉัน เธอเนี่ยค้างค่าเช่าหลายงวดมากแล้วนะ ถ้างวดนี้ยังไม่จ่ายเนี่ย ก็ไสหัวออกไปซะ
เจ๊ ฉันยังไม่มีเงินเลยอะฉันขอยืมอีกงวดนึงไม่ได้หรอ
ไม่ได้ นี่มันจะเกินไปแล้วนะ ถ้าไม่มีเนี่ยก็ย้ายออกไปเลย
นี่ฉลาม พอจะมีเงินให้พี่ยืมไหมอ่ะ ขอยืมหน่อยสิ
พี่ฉลาม ไหนๆเนี่ยเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว พี่ ช่วยหนูหน่อยได้ไหมอ่ะพี่รักหนูมากไม่ใช่หรอ ถ้าพี่ไม่ช่วยพวกหนูอ่ะพวกหนูไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วนะพี่นะ
นี่ ถ้าจะทวงยากทวงเย็นขนาดนี้นะ ฉันจะขายบ้านหลังนี้แล้วก็ที่ดินที่นี่ซะ วิวดีทำเลสวยแบบนี้เนี่ยถ้าขายก็คงจะขายได้สักห้าหกสิบล้านอ่ะ ฉันเนี่ยรวยไปก็แค่นั้นแหละไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่า ไม่มีผู้ชายมาช่วยใช้น่ะนี่พวกเธอว่าไหม ถ้ามีผู้ชายหล่อๆสักคนหนึ่งมาอยู่ข้างกายฉันเนี่ยมันจะดีมากเลยเนาะว่าไหม
ห้าหกสิบล้าน แล้วก็โสดด้วย
อุ๊ย นี่ พ่อหนุ่มจ๊ะ หน้าตาพ่อหนุ่มเนี่ย คล้ายแฟนเก่าเจ๊มากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ นี่พลอย ฉันให้เวลาเธอถึงห้าโมงเย็นนะ ถ้าเธอยังไม่มาจ่ายแล้วก็ฉันจะให้คนมาช่วยขนของนะจ๊ะ พ่อหนุ่มจ๊ะ เจ๊ไปก่อนนะ
เจอกันครับ
นี่มันหมายสารมันนะเจ๊
ทำไงดีเนี่ย
เนตพี่ว่าเราสองคนน่ะจบกันแค่นี้เหรอนะแล้วไม่ต้องมาถามด้วยเพราะอะไร อีดูหนังได้พี่เธอสิคนอะไรวะหน้าอุกกาบาตเหมือนขุดออกมาจากป่าช้าเลยอ่ะ นี่แหวนที่พี่ซื้อให้เนี่ยเอาคืนมาเลยนะเอาคืนมานี่ เฮงซวยเอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย พี่ฉลาม โอ้ พี่พลอย หนูอกหักอ่ะ เป็นอย่างที่พี่พลอยพูดเลยอ่ะ ทำไมเขาถึงทำกับหนูแบบนี้เนี่ย
หยุดร้องไห้ได้แล้วจะร้องไห้กับไอ้แมงดานะทำไมฮะ ละครเนี่ยยังไม่จบหรอกนะ นางเอกอย่างฉันยังไม่ได้เอาคืนเลย เจอดีแน่
นี่ไม่ต้องร้องไห้หรอกนะ เดี๋ยวเจ๊เนี่ย จะรับผิดชอบเอง
ไฮ เป็นไงบ้า แซ่บหรือเปล่า
แกนี่ก็พูดอะไรก็ไม่รู้ว่าฉันเขินนะ ว่าแต่ขอบใจแกมากเลยนะ เออ เนตพี่จัดการให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่จูน
<laughs> เป็นไงล่ะ คงไม่คิดว่าจะโดนหลอกแบบนี้นะสิเนาะ <laughs> นี่แกกล้าดียังไงมาหลอกน้องสาวฉันฮะ แกคงคิดว่าฉันเนี่ยจะให้แกมาหลอกน้องสาวฉันง่ายๆงั้นเหรอฮะฝันไปเถอะหลอกมาหลอกกลับฉันไม่โกงหรอกนะยะอ้อ และอย่าคิดจะฟ้องนะถ้าแกฟ้องเนี่ยฉันฟ้องแกกลับแล้วคอยดู ทีนี้เนี่ย ก็คงไม่ต้องเบ่งแล้วนะจ๊ะ
ไอสารเลว แกนี่มันแมงดาจริงๆเลยฮะ
โอ้เนี่ยเนี่ยเจ็บเจ็บเจ็บเนี่ย โอ้ยเนี่ยผมผิดไปแล้วเนี่ย
คนเลวอย่างแกมันต้องเจอแบบนี้
ไม่ไม่เอาอย่าอย่าอย่า ไม่ไม่อย่าไล่ผมอย่าไล่ผมไม่เอา ไม่เอาอย่าไล่ผม
ฉันจะเอารูปแก อัพลงในโซเชียล คอยดูซิว่าแกจะมีที่ยืนในสังคมไหม คนแบบแก มันต้องเจอแบบ สมน้ำหน้า
เน่ผมขอโทษไม่เอาอย่าไล่ผมได้ไหมเน่เน่ผมขอโทษกลับมาผมก่อนนะ
พี่ๆค่ะ กลับกันเถอะค่ะ
เอองั้น พวกแกไปก่อนนะ เดี๋ยวฉัน ขออีกสักรอบนึงก็แล้วกัน
เจ๊เจ๊ไม่ไม่นะเจ๊อย่าอย่า อย่าเจ๊อย่ามองผมด้วยสายตาแบบนั้นนะเจ๊นะอย่ามองสายตาแบบโอ๊ยไม่เอาผมไม่เอาแล้วเจ๊โอ้ยผมไม่เอาแล้วเจ๊ไม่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 
มานะ พ่อหนุ่ม
จะตายนี่ไปเถอะน้อง
โอ้เจ๊เจ๊ไม่เอาไม่เอาเจ๊
ทุกคนครับ วันนี้พี่มานะสุดหล่อของเรามีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับ ก็คือเลียไอติม ถ้าเกิดว่าใครเลียไอติมหมดก่อนเนี่ยพี่มานะสุดหล่อจะมีเงินรางวัลสุดพิเศษให้นะครับ แต่มีข้อแม้นะครับห้ามใช้มือ ต้องเลียไอติมให้ถูกใจพี่มานะเท่านั้น เอาละครับถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเริ่มเลยครับ
อืม อืม อืม
ต่อ ต่อ ต่อเดี๋ยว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  ห้องกับบาตอบ แล้วอย่างแปลงหน้าจะอั้น
คุณจะให้ผมอารมณ์ดีได้ไง ก็ไอ้ลุงคนงานเก่าของพ่อสิ คิดว่าตัวเองมีประสบการณ์มากนะหรือไง จะทำอะไรตามใจชอบ แกจะลงลงอยู่ละ ยังตั้งตัวเป็นหัวโจก ให้พนักงานอู้งานกันอีก แถมจัดแข่งเลียไอติมในเวลางานอีกด้วย
โห อันตั๋วบะจัดการล่ะ ตั๋วต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะหูกอ เฮ้อมันหูเหี่ยพ่อง ว่าไผ่เป็นนายไผ่เป็นลูกจ้าง เท่าบ่หูจักเท่าจะอี้นะไล่เหิบมันไปเลย
เอ้ยเจ้าโอ้ย โอ้ย ไผ่มาเล่าขวัญนะฮะป่ะ โอ้ปะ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 หมดอารมณ์แล้ว อ่ะสตางค์นี่สู่เขาไปแบ่งกันนะ
ไออย่างเนี้ย ร้อยสี่สิบกะ
อันไผ่ดีไผ่ได้เด้อ
เอา ซาบาท อีพลอยมานี่ก่อน
เอาหน้าแปลงใจล่มๆ ป้า โอ้ ปอ เป็นอย่างมานั่งนี่แล้วพอแปลงหน้าเหรอ วันนี้เป็นวันอะไรอย่างนี่นี่ก็ควรแปลงหน้าจะอี
ก็บาลูกบ่าวป้าเลี้ยงนะกา มันมาคุมงานแตนป้อมันน่ะ ก็พ่อมาถึงนะมันก็สร้าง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  ใจงานแต่ว่าไม่ได้พักได้ผ่อนไผ่อยู่บดายมันก็เดือด โอ้มาถึงก่ายแต่แต่ แล้วมันเนี่ยอย่างกระป๋องหูก่อ การงานนะเปิ้นใจคนเนี่ยกันห้าคน มันใจให้ป้อเนี่ยคนเดียว ห้าถึงแบบทนแล้วเหรอ ผู้ให้ไปลาออกแล้วบ่ะมันเยอะมันเนี่ยแม่งอะการเนี่ย
อันกะป้อ อันนะป้อฟังน้องเนอะ ถ้าป้อป้าเจ้านายคิดจี้จะอันนะป้อต้องไหลตามน้ำ ถ้ามันไปอยู่นะป้อจวนคนงานอู้งานไปเลยเชื่อน้อง
เอาจะอี้เลยกันลูก ถ้าอย่างอันที่ไอ้ปัญญากับไอ้แบงค์มันบอกป้อมันก็แม่นละกะ
บอกไอ้อย่างอะป้อ โอ้แล้วป้อสาใจก็
โอ้ สุดยอด
ถ้าปอยังบัสาใจนะน้องมีแผน
ว่า <laughs> สุดยอด
ได้ก็ป้อ จัดไป
ลูกสาวป้อเนี่ยมันถึงสุดยอดนะแจ๊ะ เสร็จกูแน่
พวกผู้ชายมันหายไปไหนหมด
นี่ปัญญา ลูกลุงอะสอนว่าเอาให้มันสุดๆให้มันขี้หดตดหายไปเลย
จัดไปเลยลุง ผมชอบเลย
นี่วันดีวันอะไรเนี่ยสองคนนี่ตั้งใจทำงานจริงๆ เอ๊ะ แต่ว่าอะไรอะซ่อนอะไรไว้ข้างหลังอะ ทำอะไรอะ ไหน
ไม่มีครับ
ไหนดูหน่อยสิ ขอดูหน่อยสิ คืออะไรอะ ให้ดูหน่อย
เอาไปครับ
เฮ้ย คุกมือ
สะใจด้วย
มาละ มาละ มานี่เดี๋ยวมาละมาละ ขำอะไรเนี่ย ผมไม่ได้จะมาเอาคืนซะหน่อย อ่ะ เอาของนี้ไปส่งให้ผมที ครับผมนัดพ่อตาผมไว้น่ะ
ไผ่ได้คิงเป็นลูกเขยเนี่ย คือเต้าตายแน่
ฮะ เมื่อกี้ลุงพูดว่าอะไรนะ
อ๋อมันมียังลมมันเย็นครับ ก็ ลุงจะบอกว่า ถ้าลุงส่งของมาเซตเนี่ย ลุงก็จะมาไปกินข้าวเตื้อ
อ๋อ แล้วไป
ไผ่ไปส่งให้คิง เดี๋ยวฮาก็จะไปเจอลูกเขยในอนาคตของฮาเหมือนกัน บะแบง บะแบงมีไหนบ้า เอาครัวไปส่งให้อากรรมหาฟังไป หาไว้นี่เนอะ
ป้าปิ๊กมาแล้วเจ้า
หวาน
มานะ นี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย แล้วของที่ผมให้เอาไปส่งล่ะส่งเสร็จหรือยัง
นี่ คุณตอบเป็นลูกเขยที่ป้าต้องมาปะกะ
เจ้า
ไม่ใช่มั้ง นี่ไอ้ อ๋อโอ้ อ๋ออ๋อ สวัสดีครับคุณต่อผมชื่อมานะนะครับ
อะไรอย่างนะ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับพ่อเอ้ยไม่ใช่ สวัสดีครับลุงผมผมชื่อไปต่อนะครับ เป็นลูกเขยในอนาคตของพ่อนะครับ
เออปอเจ้า นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ปอเจ้า ปอบอกน้องว่าปอจะมีของขวัญให้ลูกเขยปอในอนาคตบ่ใช่กะเจ้า ที่ไหนนะปอ
เอ่อคุณต่อ <coughs> ต่อ พ่อแค่อยากกินน้ำอ่ะ
อ๋อ ได้ครับ น้ำครับ
จะมามือสั่นจะอี้นี่ โอ้ยเปียกหมดแล้วเนี่ยโอ้
เอ้ย น้องเจ้า
เอ่อ คุณลุงครับ ผมต้อง เออเออเออคุณลุงครับผมขอโทษด้วยนะครับ
ปอเจ้า น้องต้องขอสุมาแตนต่อตัวนะเจ้า แผนตึงมดท่าน น้องเป็นคนขึ้นต่อเองเจ้า
เอาแต่เอาแต่ พ่อก็ไม่ได้โคตรอย่างมาหรอก หน้าตาซื่อบื้อซื่อบื้ออย่างไอ้ต่อเนี่ย พ่อพ่อก็ตึงหูละ ว่ามันมันมีกำกืดจะอีหรอก มันก็เป็นแผนของ
เออป้อ ป้อจะไปจมน้องนะ น้องเป็นลูกสาวป้อเนอะถ้าป้อจมน้องก็จมตัวเก่านั่นเนาะ ต่อ มันขอสุมาแตนป่อเตเนอร์ แผนตึงโมที่ปองยากกับตัวน่ะ เปิ่นเป็นคนเกิด
ไม่ต้องพูดผมก็พอจะเดาได้นะครับ
<laughs>
ขวัญ ถ้าลูกคิดว่าลูกจะคบกับต่อแต่แต่เนี่ย พ่อก็ดีใจแต่ลูกตัว เพราะว่าต่อเนี่ยเขาเป็นคนดี เป็นเจ้านายที่ดีเป็นคนฮักลูกน้องมีความรับผิดชอบ ถ้าลูกสองคนแต่งงานกันไปอ่ะต่อต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอย่างแน่นอน แต่ว่า ถ้าแต่งงานกันแล้ว การบ้านการเฮือนกู้อย่าง ต่อต้องเป็นคนเนี้ย ส่วนขวัญ ลูกมีหน้าที่แค่อย่างเดียว คือเก็บสตังค์ ว่าจะได้ต่อ แต่อีเนี่ยให้ลูกสาวป่อได้ก่อน
ได้เลยครับมานะ เอาเอาได้เลยครับพ่อ ได้ครับได้
ป้อเจ้า ป้อระยะของน้ำนะจ๊ะ
อย่างนี้มันต้องฉลองกะ
อ๋อได้กับป้อน้องจัดฮือเจ้า
มา เวลาอยู่ที่ทำงานเนี่ย ไว้หน้าฉันบ้างนะรู้ไหม มีอะไรเนี่ยค่อยมาคุยกันที่บ้าน เดี๋ยวฉันน่ะจะคุมคนงานไม่อยู่
ได้เลยไอ้ลูกเขย ว่าแต่ตะกี้หิงห้องหาว่าอย่างวะ อ๋อ จะมันเตะจะมันเตะ ไหนๆก็คนกันเองละ วันนี้วันดี บุญพาวาสนาส่ง เอามาดื่มร่วมสาบาน เป็นไอ้บ่าวน้องบ่าวกัน ชิงเป็นไอ้เออบ่ใจกะหาเป็นไอ้ชิงเป็นน้อง ดื่มดื่ม
มากลูกบอ
อืมหาเป็นป้อเลยเว้ย
เออครับ ปอ
ดีมากไอ้น้องรัก
หมดแก้วหมดแก้วหมดหมดหมด
หมดหมดหมด
สมองสมองไปหมดละ พ่อกับบะมีผัวกับบะมีแล้วเฮ้ย เออนี่เป็นอ้ายเป็นน้องเห็นแล้วกันเนี่ย แล้วพ่อป้ามีไหนผัวป้ามีไหน
อืมมาพี่ป้อนน้อง
น้องป้อนปี
อืม
อ่า